สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะแคปสวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Isuzu Dmax นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลเกียร์ธรรมดาครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ปี 2006 รถสวยครับ สภาพเดิมโรงงานครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ 169,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวคลอง7ปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรกับไลน์ติดต่อได้ตลอดนะครับ คันนี้บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งได้เลยครับ รถสวยสภาพดีครับ สีสันเงาฉ่ำ 80% นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ใช้งานแล้ว 190,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ถ้าท่านกำลังเล็งหากระบะนะครับ คันนี้เป็นสีขาวด้วยครับ โทนนิยมทรงสวยๆแบบนี้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ มีกระบะรองมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ คันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ไปชมเช็คดูครับ ภายนอกสวย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ เอกสารครบนะครับ ภายในก็สะอาดครับ เน้นใช้งานประมาณนี้นะครับ ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกลองตัดสินใจนะครับ Isuzu Dmax เป็นที่รู้กันครับว่าทนทานดูแลง่ายอะไรสบายๆครับ ฉะนั้นแล้วตัวนี้โดยรวมถือว่าแจ่มครับ มือเดียวป้ายแดง แล้วก็สภาพเรียกว่าสวยครับ ราคานี้สภาพนี้สวยจริงครับ ปี 2006 นะครับ Isuzu Dmax นะครับ เกียร์ธรรมดาดีเซลคอมมอนเรลนะครับ กระจกยังไม่เป็นอัตโนมัตินะครับ ใช้มือหมุนนะครับ ก็เน้นใช้งานนะครับ สบายๆสวยๆ ราคาแสนกลางๆนะครับ เจรจาต่อรอง สภาพนี้เรียกว่าแจ่มนะครับ โดยรวมถือว่าสวยและก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะ D-Max ราคาแสนกลางๆแบบนี้ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ ราคาสภาพซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ เก็บงานเช็คงานเช็คสวยมาตั้งแต่ตอนไปคัดแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพนี้นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน รถสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราช่วยคัด เราช่วยเช็คนะครับ มีทีมงานที่ประสบการณ์ คัดรถกันอยู่ทุกวันนะครับ คัดขาดนะครับ บางทีบางท่านใครที่คัดไม่เป็นระวังโดนโกหกหมกเม็ดพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับ ก็นำมาฝากแล้วนะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลคอมมอนเรลเกียร์ธรรมดาดีเซลครับ รถสวยสภาพนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ บ้านไกลถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับ บริการจัดส่งให้ท่านได้ครับ ก็โทรเจรจาสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ราคานี้ได้ปี 2006 แล้วก็ได้ D-Max มือเดียวป้ายแดงครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างการันตีการโอนนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้เราคืนเงินนะครับ แล้วก็แถมเงินค่าเสียเวลาให้อีกต่างหากนะครับ การันตีครับได้รถแน่นอน รถสภาพนี้ราคานี้จะถูกใจสมาชิก ก็โทรเจรจาสอบถามกันเข้ามาได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อครับ มือเดียวป้ายแดง D-Max ปี